ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Just Jay ข่าวนี้เกม Seven Knights Re:BIRTH นะคะ เล่นจากแข่งกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มากับคอนเทนต์นะคะ แนะนำแนวทางแล้วกันเนาะ การผ่านหอคอยนะคะ ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยไปถึงหอคอยไหนกันแล้วนะคะ แต่ว่าเจเนี่ยเพิ่งจบหอคอยชั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้เมื่อคืนนี้เองนะทุกคน เล่นมา สอง วันนะทุกคน คือเล่นเมื่อวานกับเมื่อวันก่อนติดแบบนานมากๆนะคะ ก็คือเป็นชั้นที่มีในส่วนของตัว โอ เจ็ด เค เนาะ ในส่วนของพายแล้วก็จูลิอยู่ด้วยกันนั่นเองนะทุกคน และนอกจากนี้เนี่ยยังมีแบบพวกแบบเอ่อเจฟกับสไปซ์อะไรแบบนี้อีก คือผ่านยากมากแล้วเจแบบแก้ทีมหลายรอบมาก ปั้นตัวนั้นตัวนี้ขึ้นมายืน ลองทีมแท้งลองทีมโควิด ลองแบบหลายทีมมากกว่าจะได้ทีมนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์แล้วกันเนาะว่าทีมที่จะใช้ผ่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยมีตัวอะไรแล้ว key สำคัญคืออะไร แต่เจคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่มีตัวเหมือนเจเนาะ หรือบางคนอาจจะมีนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าเออเป็นแนวทางแล้วกันไกด์ให้ แล้วก็จะพูดถึง key สำคัญนะคะ ในการที่ผ่านด่านนี้ได้ด้วยนั่นเองนะ ว่าต้องแบบตัวไหนต้องมีหรือว่าตัวไหนที่แบบเอ่อแทนกันได้อะไรประมาณนี้ คือเจไม่แน่ใจว่ามันแทนกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม แต่ว่าตามความคิดเจอะคือมันจะมี key หลักๆอยู่ที่จะสามารถทำให้ผ่านด่านนี้ได้ ก็ถือว่ามาแชร์กันในคลิปนี้ละกันนั่นเองอะถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะ ว่าจะใช้ทีมอะไรผ่านนะคะ ก็กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop นะจ๊ะ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกมชั้นนำในราคาถูกสุดๆ มีให้เลือกเติมมากมาย หรือจะเติมเกม Seven Knights Re:BIRth ราคาคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแพ็ค มีช่องทางในการเติมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ S Pay Later เติมเกมถูกคุ้มกว่าใคร แถม point สะสมต้องที่ Richman Shop มาทุกคนทีมที่จะใช้ผ่านนะคะ ก็จะมาแชร์เนาะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของตัวละครนะคะที่จำเป็นต้องมีจริงๆเลยนะคะ จะแนะนำเป็นในส่วนของนี่เลยหลวงลีนะคะ หลวงลีตัวนี้คือสำคัญมากๆนะ เพราะว่ามันจะมีตัวละครนะคะ อย่างเช่นแบบว่าตัวละครที่สามารถทำ damage เดี่ยวได้รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นพายเอง หรือว่าแบบเอ่อเจฟเอง หรือสไปซ์อะไรเงี้ย ก็มีตีเดี่ยวด้วยเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีตัวละครนะคะที่สามารถดูดตีนนะคะ แล้วก็รับนะคะตีนแทนเพื่อนได้ คือตอนแรกอะเจฟปั้นเพลตันมาใส่ทุกคน ก็คือเพลตันก็เอาไม่ไหวนะทุกคน เพราะว่าคือเลียมันจะมี skill หนึ่งที่ดีมากๆเลย ก็คือเป็น skill นี้นะทุกคน แข็งแกร่งดั่งหินผานะคะ ตรงนี้เนี่ยตัวลีเองจะได้คุ้มกันกายภาพนะคะ ดังนั้นตัวละครที่เป็นกายภาพอาจจะตีเขาไม่เข้าต่อเนื่องสาม turn นั่นเองนะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีดูดตีนนะคะ หรือว่ายั่วยุเนี่ยให้ตัวที่เป็นตัวตีกายภาพเนี่ยหรือว่าตัวตีเวทหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาตีเขานะ แต่ว่าเขาจะคุ้มกันได้แค่กายภาพ ดังนั้นเนี่ยพายนะคะก็กายภาพเนาะ เออ ก็ช่วยช่วยได้เยอะเลย สปงสไปซ์อะไรประมาณเนี้ย เออ เจฟเจิบนะ อ่ะแล้วตัวถัดมานะคะ key หลักอีก key หนึ่งที่เจค่อนข้างมองว่าสำคัญมากๆในการผ่านด่านนี้นะคะ ก็คือตัวทำ ซี ซี ต่างๆ นั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวทำ ซี ซี เองนะคะ เจใส่มาเป็นวานิซ่าเนาะกับในส่วนของน้องยอนฮีคือจริงๆทุกคนอาจจะรู้สึกว่ายอนฮีเองสี่ดาวเองก็เลยผ่านหรือเปล่านะจริงๆก็คือก็อาจจะใช่ <laughs> ก็อาจจะใช่นะ แต่ว่าหลักๆเลยอ่ะคือเน้นให้ในส่วนของตัวที่เป็น ซี ซี ไม่ว่าจะเป็นหลับหินหรืออะไรก็แล้วแต่อ่าไฟฟ้าช็อตอะไรเงี้ยถ้าเพื่อนๆมีไอรีนอะไรเงี้ยเพื่อนๆสามารถเอามาใส่ได้นะ ซึ่งไอรีนก็น่าจะปั้นแบบ damage อยู่แล้วกันหรือเปล่านะ ก็คิดว่าแทนกันได้นะทุกคนหลักๆ คืออยากให้ติด ซี ซี นะ อยากให้มี ซี ซี ที่เป็น skill หมู่นะ อย่างวาเนสซ่าเนี่ยเขาดีมากๆเลย เพราะว่าคือวาเนสซ่าเนี่ยเขามีในส่วนของคุ้มกันในส่วนของความเสียหายด้วยนั่นเองนะต่อเนื่องสอง turn และนอกจากนี้ช่วยลดพลังป้องกันนะคะ ในส่วนของศัตรูเนี่ยตลอดเวลาเนาะอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะที่แบบนอนหลับหรือว่าช็อตหรือว่าแข็งอะไรประมาณนี้แต่ว่าช่วยดัน cooldown ได้ช่วยผลัก turn ได้ก็จะค่อนข้างดีนะสามตัวละครนะคะ แต่ว่าใครมีแบบตัวละครอื่นๆนะคะที่เป็น ซี ซี เนี่ยเอ่อยูชินจริงๆเจก็ลองนะแต่ยูชินเจยืนไม่ไหวนะทุกคนเออแล้วก็ในส่วนของตัวละครนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะมีหรือเปล่ายอนฮีนะเออ ซี สอง ซี หนึ่ง ซี ศูนย์ อะไรก็ได้เอามาก่อนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะเอาสถานะนี้นะทุกคนที่เป็นในส่วนของศัตรูทั้งหมดเนาะก็คือเป็น เอ โอ อี ใช่ไหมก็จะเสกหลับนะเสกหลับอัตรา ห้าสิบ นะคะใครอัปเกรดลง skill นี้นะคะก็จะเพิ่มเป็น ห้าสิบห้า ได้โอกาสติดมากขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเลยจริงๆอ่ะก็คือในส่วนของเมลคีทุกคนจริงๆเมลคี ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สอง ยิ่งดีนะเอามานะคะเพราะว่าด้วยความที่จะสังเกตเห็นว่าทีมเราเนี่ย damage ไม่ได้เยอะเนาะมันไม่ใช่แบบตีกายภาพแบบพวกแทโอหรือว่ากล้าหรือว่าอะไรพวกนี้ที่มันสามารถแบบงัดได้แรงๆอะไรเงี้ยเออเมลคีก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ช่วยนะคะมาแปะในส่วนของโควิดนะหรือว่าทวนกระแสพลังงานเวทนั่นเองนะทุกคนซึ่งตรงเนี้ยสามารถ ค่อยๆค่อยๆกัดก่อนนะคะในส่วนของฝั่งศัตรูได้เพราะว่าทีมค่อนข้างแข็งมากอย่างพวกพายหรือจูลินเนี่ยมีตายเกิดนะทุกคนดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามแบบรีบทำให้มันจบตัวแรกให้ไวที่สุดเนาะแล้วก็ตัวที่สองที่มันเกิดมาเนี่ยก็จะได้แบบเอออย่างน้อยเสกหินเสกหลับเสกอะไรไปนะให้มันใช้ skill ไม่ได้ก็ยังพอถูๆไถๆไปได้เนาะแล้วก็อีกตัวละครนึงนะคะที่ต้องมีมากๆเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวละครยูอินั่นเองนะเพราะว่ายูอิเนี่ยมีในส่วนของการคุ้มกันเผาไหม้ในด่านเนี่ยมันจะมีทั้งพายนะคะแล้วก็เจฟที่สามารถเสกสถานะเผาไหม้ได้ซึ่งแรงมากถ้าไม่มียูอิยังไงก็ยืนไม่ไหวนะถึงแม้ว่าจะใส่ทีมถึกขนาดไหนนะคะโดนเผาไหม้ค่อยๆกัดเนี่ยก็ตายหมดทีมอยู่ดีนะเจลองแบบลองหลายทีมมากและถัดมานะคะเดี๋ยวเจพามาดูในส่วนของ gameplay เนาะนี่เจเล่นใน iPad เมื่อคืนนะคะก็เลย resolution มันจะมีความแบบว่า ดึงๆนิดนึงเพราะว่าเจดึงไปนะเจยืดเข้าไปนะคะทุกคนจะเห็นว่ามันมีความแบบซูมนะซึ่งตัวละครนะคะด่านแรกเนี่ยที่น่ากลัวนะคะจริงๆคือต้องบอกว่าทีมเราอ่ะไม่มีในส่วนของการสถานะแช่แข็งเนาะดังนั้นเนี่ยสไปซ์น่ากลัวมากนะทุกคนเพราะว่าสไปซ์เนี่ยมี ซี ซี แช่แข็งได้ถ้าเราติดแข็งนะคะเราจะไม่มีทางรอดเลยเนาะซึ่งตัวที่ต้องเอาลงให้ได้นะคะในตอนแรกๆเนี่ยก็คือในส่วนของสไปซ์เจฟเนี่ยช่างมันเนาะแล้วก็สองตัวเนี้ยตัวสองตัวหลังอ่ะคือมีในส่วนของ ตายเกิดอยู่แล้วเออเราก็จะค่อยๆเล่นไปพยายามทำให้เร็วที่สุดนะแล้วก็เปิด turn มานะคะเราจะใช้ลีเนาะในการดึงดึงในส่วนของเอ่อยั่วยุเนาะให้ศัตรูทุกตัวเนี่ยเล็งมาที่ลีนะคะตัวตัวเจฟเนี่ยจำได้ว่า จำได้ว่าพายอ่ะมัน ตัวพายเนี่ยมันจะมี skill เดี่ยวที่ค่อนข้างแรงมากเนาะแล้วก็จะมี skill หมู่ที่เป็นเผาไหม้ด้วยอ่าอย่างจูลี่เนี่ยเป็นหมู่คู่เนาะอืมสไปซ์เนี่ยจำได้ว่ามีหมู่แล้วก็มีเดี่ยวด้วยนั่นเองนะก็จะเป็นแช่แข็งเนาะเจฟก็เจฟก็แรงนะคะมี skill เดี่ยวที่แรงเนาะเพื่อนสามารถเช็คได้นะคะในด้านซ้ายนะคะของแถบนะมันจะขึ้นอยู่ว่าตัวละครไหนนะคะจะเล่นก่อนนะซึ่งในเนี้ยคือจะเป็นในส่วนของพายนั่นเองซึ่งพายน่าจะแทงมาแน่นอนนะอันนี้จะไม่แน่ใจนะคะว่าเกี่ยวไหมแต่ว่าสังเกตเห็นว่าเวลาตัวละครเรานะคะทำสถานะแบบว่าเหมือน debuff หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะใส่ฝั่งศัตรูเนี่ยถ้าในทีมนั้นมีลีน่าลีน่ามันจะชอบใช้ใช้ skill heal ขึ้นมาเลยนะคะแบบอยู่ๆก็ heal ขึ้นมาเลยอะไรประมาณเนี้ยอ่ะแล้วก็เขาก็จะเสีย turn ในของของลีน่าไปแล้วเนาะถัดมานะคะก็จะเห็นว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวพายพายน่าจะพายน่าจะเล่นนะอ่าพายไม่ใช้ ulti นะคะเมลคีเรานะคะพยายามนะคะแปะในส่วนของโควิดไปก่อนนะเพราะว่าแน่นอนว่าเราไม่มีทางเอาตัวพวกนี้ลงนะคะโดยเฉพาะเจฟนะเจฟแม่งถึกมากทุกคนเราต้องพยายามแบบแปะโควิดเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถสแปมนะคะแล้วก็เหมือน dot เขาไปเรื่อยๆได้นะอันนี้จะลีน่านะคะก็เมื่อกี้ไม่ไม่ใช่ลีน่าเมื่อกี้จูลี่นะมันแอนิเมชันมันขึ้นซ้อนกันนะทุกคนอะ ระหว่างนี้นะคะเราก็พยายามเลี้ยง skill ไล่ skill ไปเรื่อยๆนะเมลคีนะคะพยายามใช้ skill โควิดเสร็จปุ๊บก็กางเกราะเลยนะเพราะว่าเมลคีจะมีการสร้างเกราะนะคะให้กับเพื่อนๆที่เป็นทีมเวทเนาะสังเกตเห็นว่าตัวละครทีมเวทนะคะจะมีเกราะนะคะขาวๆเด้งขึ้นมาประมาณนี้ก็พยายามใช้ให้มันคู่กันนะเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยจะโดน damage ละค่อนข้างแรงอันนี้จะพยายามสแปมนะคะให้ติด ซี ซี เนาะ ตัวละครที่ติด ซี ซี ได้ก็ดีนะคะก็จะเป็นในส่วนของจูรินะคะแล้วก็เอ่อเจฟเนาะสไปซ์เนี่ย ติดก็ดียิ่งติดยิ่งดีนะคะเพราะตัวนี้เราต้องจำกำจัดกำจัดตัวแรกอืม เดี๋ยวพยายามจะใช้ skill นะให้ เลี้ยง ซี ซี ตลอดแล้วก็เก็บ ในส่วนของสไปซ์ไปด้วยในตัวนะทุกคนอ่ะเรียบร้อยนะ มาบางทีมันอาจจะ โดนแบบโดนบ้างนะทุกคนถ้าสมมติว่าเมลคีตายอะไรเงี้ยหรือว่าตัว ซี ซี ตัวใดตัวหนึ่งเราตายก่อนอะไรเงี้ยเราสามารถแบบกดเล่นใหม่ได้เลยจะเล่นแบบยี่สิบกว่ารอบอะแบบสามสิบห้าสิบด้วยซ้ำทั้งสองวันอะทุกคน อ่ะ เมื่อกี้พายใช้ skill นะคะมาโดนหลวงลีเราแล้วนะ เราสามารถดูได้นะทุกคนแถบด้านนี้นะคะว่าเดี๋ยวตัวไหนนะจะมีการใช้ skill ต่อ ซึ่งพายเนี่ยน่าจะหมด skill แล้วปะไอเนี้ยแรงนะทุกคน เออเจฟโอ้ตายสักทีนะ อ่ะแล้วก็ฉีดไปจังหวะนี้นะคะเอาพายลงเรียบร้อยจูลี่นะก็ระหว่างนี้จูลี่ก็จะติดอมตะอยู่นะทุกคนถ้าใครนะคะมีเอ่อน้อง ชื่ออะไรคนนั้นน้องลินน้องลินนะที่เป็นในส่วนของแบบตัวตีหมู่อะไรเงี้ยสามารถใส่ได้นะแต่ว่าเจนแนะนำว่าต้องเป็นลินที่แบบ C สูงๆนิดนึงเพราะว่าลินเขาจะมีความบางเนาะถ้าไม่ C หกแต่เป็นตัวทำ damage ที่ดีมากๆแล้วก็มีในส่วนของการลบอมตะด้วยนะจะลบ buff นั่นแหละเนาะอ่ะระหว่างนี้เราก็ปล่อยตีธรรมดานะทุกคนปล่อยให้ cooldown เนี่ยเราทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะจะแนะนำว่าพยายามนะคะ ไม่ให้เลือดตกมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราจะกดใช้ heal ของ ยู อี แหละเพราะว่า heal ยู อี มันจะไม่เหมือน heal ลีน่า heal ลีน่ากดปุ๊บมันเด้งเลยแต่ heal ยู อี ต้อง action ต้องขยับก่อนถึงจะเด้งเนาะดังนั้นเราก็จะพยายามแบบดูแล้วว่าเอ้ยเลือดตกมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือใช้เกาะเมลคีปุ๊บเกาะหายปุ๊บอาจจะกดในส่วนของ ยู อี ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยๆ action นะคะแล้วก็เด้งเลือดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ turn สองเนี่ยเรามีเลือดเลี้ยงอยู่นั่นเองนะอืม แล้วก็เปิด turn มานะคะเหมือนเดิมเลยเรากดนะคะยั่วยุนะคะเออของหลวงลีไปก่อนนะทุกคนด่านนี้เหมือนกันเป๊ะนะคะคือพยายามในส่วนของสไปซ์นะคะเอาสไปซ์ลงให้ได้นะทุกคนถ้าสไปซ์แบบ ไม่ตายอ่ะจะมีปัญหาเพราะว่าเขาเสกแข็งนะ อ่ะอันนี้ก็เลี้ยงซีซีนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรารีบแปะโควิดเลยเพราะว่าเมลคีจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> เมลคีมันบางอ่ะทุกคนอันนี้จะเปลี่ยนของเมลคีนะคะเป็นในส่วนของป้องกันหนึ่งชิ้นนะพลังโจมตีสามแล้วก็ออฟหลักป้องกันหนึ่งชิ้นในส่วนของชุดเกราะนั่นเองนะตัวที่เหลือก็ใส่คีแดมคีเอ่อคีเมดคีแดมเนาะเมลคีใส่พลังโจมตีป้องกันหลวงลีนะคะอ๋อลืมบอกหลวงลีจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่ให้มันมีผลเข้าเป้าสูงๆได้นะเป็นอัตราบล็อกนะคะที่เป็นรูปโล่แล้วก็เป็นสะท้อนออกอะไรเงี้ยหลวงลี่มันจะมี skill แบบตีแล้วติดเอ่อหมดสติหมดมึนงงอะไรน่าจะหมดสติเออถ้าหลวงลีมีเข้าเป้าเยอะๆนะคะเวลาเขาไปต่อยเนี่ยมันจะได้ซีซีเพิ่มด้วยตรงนั้นนั่นเองแต่ว่าเจทำแบบอัตราบล็อกนะคะบล็อกอย่างเดียวเลยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะรีบเสกเกาะให้เพื่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดน skill กันนะจะเจ็บเกินไปหลวงลีเริ่มเจ็บแล้วทุกคน อ่ะเสกโล่นะคะอันนี้ติดหมดสติด้วยนะทุกคนก็โชคดีไปนะคะโดนโดนสไปค์กับเจฟพอดีเป๊ะๆนะคะแบบเนี้ยก็คือรอดเออเพราะว่าเดี๋ยวพายแทงมานะคะโดนหลวงลีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ในส่วนของจูลี่จริงๆไม่ได้แรงขนาดนั้นนะแต่จะมีแบบพวกแบบ debuff ต่างๆที่เป็นลดป้องกันหรือว่าแบบเสกเอ่อห้ามเกิดอะไรประมาณเนี้ยซึ่งอันตรายอยู่นะถ้าเสกห้ามเกิดติดแล้วมันตายเนี่ยยูอิจะชุบไม่ได้อันนี้ก็พยายามใส่ skill ซี ซี spam ไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม cooldown เนาะหรือว่าเป็นหินก็ได้แต่ว่าอันนี้คือตัวหลักเรามัน ซี ซี อยู่แล้วมันติดอยู่แล้วเจ๊ก็เลยเก็บหินเอาไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันหลุดเราจะได้เสกใหม่ อ่าสังเกตเห็นว่าเจ๊ก็ไล่ skill ไปเรื่อยๆนะคะพยายามแบบว่าเร่งเร่งให้สไปซ์มันตายนะทุกคนไม่อยากให้สไปซ์ใช้ skill นะเพราะว่าสไปซ์ใช้ skill แล้วมันจะมีปัญหาทีมเราไม่ได้ป้องกันแช่แข็งได้ไม่มีเฟิงเยี่ยนจริงๆเฟิงเยี่ยนเจ๊ก็เคยใส่ลงไปนะเจ๊เคยใส่เฟิงเยี่ยนลงไปแล้วก็ไม่ไหวนะทุกคน แต่ไม่แน่ตอนนั้นใส่เฟิงเยี่ยนแต่ไม่มีหลวงลีนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่จูลีละเดี๋ยวจูลีก็จะอมตะอยู่อย่างนี้นะคะประมาณสอง turn นะตอนนี้เหลือหนึ่ง turn นะก็ปล่อยมันนะคะให้มันให้เรา cooldown เนาะระหว่างนี้นะคะใครกด skill ยูอีได้ก็พยายามกดนะเพื่อที่จะ turn สามเนี่ยรอบสามเราจะได้มีเลือดนะคะคอยใช้นั่นเองนะอันนี้มันก็เด้งๆมาอยู่นะอ่ะแน่นอน turn สามมาเรา buff หลวงลีนะคะย่อตีนก่อนนะยั่วตีน <laughs> ยั่วตีน <laughs> อ่ะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมพอมันติดแบบติด debuff ติดอะไรเงี้ยมันจะชอบใช้ลีน่า heal นะทุกคนซึ่งแน่นอนเหมือนกันด่านนี้เอาสไปซ์ลงนะพยายามเอาสไปซ์ลงให้ได้นะทุกคนแล้วก็ loop เหมือนเดิมเลยฮะแปะเมลคีให้มันติดโควิดก่อนติดโควิดเสร็จปุ๊บเราจะกางโล่นะฮะแล้วก็แปะหมดสตินะอันนี้คือรอลุ้นว่าให้ในส่วนของสไปซ์กับเจฟมันติดหมดสตินะทุกคนเพราะว่าพายเนี่ยเรามีวิธีรับมืออยู่แล้วเราเอาหลวงลีล่อนะฮะอ่ะแปะไปละฟ้าบนะฮะอันนี้คือจะเห็นว่าสไปซ์เนี่ยไม่หมดนะทุกคนสไปซ์ยังยังไม่หมดสตินะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ ซี ซี เพิ่มเพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ให้สไปซ์เนี่ยมันรีบหลับนะทุกคนจะเป็นหินจะไฟฟ้าช็อตจะอะไรก็แล้วแต่นะก็เนี่ยเจกด skill นะคะของน้องวานิซ่าไปละพายนะคะตีเข้ามาโดนหลงลีอยู่แล้วเนาะเมื่อกี้ถ้าหลงลีวิ่งเข้าไปสับเนี่ยมันมีโอกาสติดติดไอ้นี่ด้วยนะ ซี ซี แต่ว่าเออบางทีถ้าไม่ดำผลเข้าเป้าเยอะอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยติดนะอ่ะหลับไปก่อนเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเป็นหลับเปลี่ยนเป็นหลับอ่ะสไปซ์หลับพอดีนะฮะระหว่างนี้นะคะคือต้องบอกว่าการที่เมลคีติด ซี ซี ติดโควิดไว้เนี่ยตัวละครที่ทำ damage หมู่ได้เนี่ยมันจะค่อนข้างดีเยี่ยมนะทุกคนเพราะว่ามันจะไล่กัดก่อนทั้งทีมเมื่อกี้จะเห็นได้ว่าเจใช้ skill หลงลีนะทุกคน skill หลงลี skill บนก็ดีเหมือนกันเพราะว่า skill หลงลีเนี่ยสามารถไล่จ้วงนะคะตัวละครไหนก็ได้นะที่อยู่ในอยู่ในสนามเป็นศัตรูแล้วทำให้เลือดเหลือหนึ่งนะทุกคนเออก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่จะสามารถเคลียร์นะคะในส่วนของ monster เนาะหรือว่าเคลียร์ในส่วนของศัตรูเนี่ยให้ไวอันนี้คือเจฟหลับไปแล้วอะนะตอนนี้ก็สไปซ์หลับต่อนะคะอันนี้สบายแล้วอันนี้คือโอกาสผ่านค่อนข้างสูงมากนะแต่ตอนนี้เราก็เสียตัวละครวาเนซ่าไปเหมือนกันแต่ได้อยู่เพราะว่าเออมันค่อนข้างแบบไหวเออแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ติดอันนี้ด้วยทุกคนไม่ได้ติดห้ามเกิดนะคะก็ชุบได้เพราะยูอีเราไม่ได้ใช้เลยนะในส่วนของชุบอ่าพยายามเลี้ยงเลือดนะทุกคนสำคัญจริงๆคือแบบเออเลี้ยงเลือดนะเสกเกาะแล้วก็เลือดต่ำกว่าเจ็ดสิบพยายามถ้า skill ยูอีกดใช้ได้ก็พยายามกดใช้ให้มันแบบ heal เป็นแบบ slow heal อะไรเงี้ยเอออย่าให้แบบพอแบบพอได้พอได้ heal อะไรเงี้ยเออแต่บาง turn มันก็จะมีตัวละครที่กวนตีนนะคะอย่างเช่นเมลคีเนี่ยกด slow heal ให้มันแล้วมันไม่ขยับนะทุกคนเนี่ยมันตายง่ายมากเลยแต่ว่าผ่านผ่านทุกคนเรายังเหลือโอ้ยผ่านผ่านตอนนั้นก็มีลังเลใจบ้างแต่ว่าเหลือแค่พายแล้วซึ่งหลงลีเราเอาอยู่นะทุกคน skill หลงลีเนี่ย skill บนเนี่ย skill หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะใช้งานได้แล้วด้วยนะอ่ะมาแทงมานะฮะอุ้ยหลงลีโดนเต็มเต็มเลยถ้ายูอีตายเราจะโดนเผาไหม้แรงมากนะทุกคนอืมอ่ะแล้วก็หลวงดีนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวฉีดไปก่อนนะฉีดน่าจะตายแล้วแหละเออแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยอ่ะโอเคนะ คือตอนเล่นอ่ะโคตรลุ้นเลยทุกคนลุ้นว่าจะผ่านหรือเปล่าวะเล่นมาประมาณแบบร้อยแปดสิบรอบแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ยเออจะนอนแล้วอ่ะมันไม่ผ่านสักทีนะสุดท้ายก็ผ่านไม่ได้คือถ้าเมื่อกี้มันอืมถ้าสมมติว่าพายไม่ตายหรือตัวละครไหนยังเหลืออยู่เนี่ยสามารถใช้ skill หนึ่งของหลวงลีนะคะเข้าไปต่อยเสยหน้ามันได้นะแล้วก็เอ่อพยายามเลี้ยง ซี ซี เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยให้ติดในส่วนของเจฟกับสไปซ์อยู่ตลอดนั่นเองนะแล้วก็ถ้า skill หลวงลีอ่ะรี cooldown มาแล้ว skill สองที่เป็นในส่วนของโยยูพยายามกดใช้นะเพื่อที่จะดูดพายเนาะเพราะว่า skill พายค่อนข้างแรงมากๆนั่นเองนะถ้าเลือดต่ำกว่าเจ็ดสิบพยายามกด heal เนาะแล้วก็ spam ซี ซี ไปเรื่อยๆใช้ตัวละครที่สามารถตีหมู่ได้ก็คิดว่าอันนี้แหละเป็น key สำคัญนะที่ทำให้เจเนี่ยสามารถผ่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้นั่นเองเพื่อนๆสามารถเอาตัวละครเนี่ยไปประยุกต์ใช้ไปปรับใช้ได้นั่นเองนะอาจจะไม่ต้องเหมือนกันเป๊ะๆอาจจะไม่มีวาเนสซ่าหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบค่อยๆลองปรับลองเปลี่ยนดูได้อาจจะดูเป็นเอ่อถ้าเป็นแทโอเนี่ยน่าจะไม่ work จริงๆยอนฮีค่อนข้างแนะนำเพราะว่าเขามี buff ในส่วนของเพื่อนด้วยที่เป็นสายเวทด้วยกันเนาะจริงๆทีมนี้ก็แนะนำให้เล่นทีมเวทแหละทุกคนตัวเพราะว่าส่วนมาก ซี ซี มันจะอยู่ทีมเวทหรือถ้าเพื่อนๆมีไอรีนอะไรเงี้ยเออหรือว่าตัว ซี ซี ที่เป็นกายภาพก็อาจจะเออน้องคางูระใช่ไหมเออน้องคางูระตัวล่าสุดอะไรเงี้ยก็ลองปรับได้น้องมีเสกหินเหมือนกันถ้าจะเปลี่ยนเป็นกายภาพตรงนี้อาจจะเป็นคางูระเนาะแชโออะไรเงี้ยแต่เมลคียังไงก็ต้องมีนะแต่ว่าถ้าเมลคีมันได้ buff จากในส่วนของน้องยอนฮีมันจะกัดกร่อนได้แรงขึ้นเนาะหลวงลีจำเป็นมากๆนะหลวงลีต้องมียังไงก็ต้องมีตัวแบบคอยแบบรอตีน <laughs> แล้วก็น้องกระตุยนะฮะน้องคนนี้ชื่ออะไร ยูอิยังไงก็ต้องมีเพราะว่าเผาแรงจริงๆนั่นเองนะก็เป็นประมาณนี้ทุกคนสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้แล้วเจอกันใหม่เมื่อเมื่อเจอไอ